Because we waiting for number and after I have to put the sound
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ครับ
We waiting number สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้เรารอคิวอยู่ที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่
ในที่สุดเราก็ได้คิวเข้ามานั่งนะคะ ทุกคนเราได้คิวที่ สี่สิบห้าค่ะทุกคนแล้วเราก็สั่งอาหารกับน้ำดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอทานอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะคะ ทุกคนให้ชมบรรยากาศด้านหน้านะคะนี่เราก็จะนั่งมองบึงบัวนะคะ ทุกคน ผู้ชายมาครั้งที่สามที่สี่แล้วค่ะนางชอบนะคะ ที่นี่ สวัสดีครับ anyone
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนนะคะ เดี๋ยวทานอาหารก่อนมีพลังเยอะเดี๋ยวเอลิเซ่จะพาทุกคนไปชมดอกบัวแล้วก็บัวกระด้งนะคะทุกคนมาแล้วค่ะเครื่องดื่มของพวกเรานะคะเอลิเซ่ก็สั่งนะคะโซดาเอ่อโซดาเป็นโมจิโต้โซดาใส่แตงโมของคุณมงคลก็จะเป็น passion fruit โซดาเหมือนเดิมนะคะ
อ่าผมดมผมดมอืมโมริโตอืมสับปะรดหนึ่งแก้ว
สับปะรด หนึ่งแก้วครับ
ครับ
แล้วของ
ไม่ไม่ไม่แอลกอฮอล์ไม่แอล
ไม่แอลกอฮอล์นะคะ แล้วของใครโวกี้ของใครผมวะ
ครับ
What is What is this
อ่าไม่รู้
ไม่รู้อยู่ไม่รู้
I think it's orange.
No.
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ in Thai ที่ไร
แตงโม
อืม
แตงโม
แตงโม
Yeah, แตงโม
แตงโม
Yeah, แตงโม
แตงโม
Watermelon แตงโม
ที่รักที่ที่รักที่รักของผม
ครับ ครับ
ดมเอ่อแตงโมโมโมริโตแตงโม
แตงโม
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 โอเคเซบ
ไม่รู้
ไม่รู้
หนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้ว
ที่รักของผมของผม
ที่รักของผมโอเคครับขอบคุณครับ สองเต้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับที่รักที่รักของผม
ที่รักของผม
อืม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะอาหารของพวกเรานะคะผัดไทยแซลมอนนะคะแล้วก็ของผู้ชายก็จะชอบทานปลาหมึกทอดนะคะแล้วก็วันนี้นางก็จะสั่ง
Same. Same sometime.
เอ่อสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะเมื่อคืนเอลิเซ่ก็ ทานคาโบนาร่าวันนี้ก็คาโบนา
Just for starter, I give all inside uh, sometime.
ร่า แล้วก็เอ่อสั่งขนมปังกระเทียมมานะคะทุกคน เราพร้อมแล้วนะคะเราก็จะทานอาหารกันก่อนนะคะทุกคนพร้อมแล้ว let's go หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งอะไรมองเช
Samsung Ning. Ah,
อาเดอทัว
Samsung Nim.
สามสองหนึ่งโอเค
ครับ อีเลยเลยทะเลอร่อยนะครับเอ่อทุกคน
ครับ ทุกคนทุกคนทุกคน see you ทานให้อร่อยโอเคครับ
Why I want to
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหม
ผมอร่อย
ผมร่อย
ผมชอบครับ
ผมผมชอบไหม ผมชอบ
คุณกินสตอรี่
จ้า
Story is four ใช่
ครับ โอเคครับ เพิ่มความหวานหน่อยนะคะทุกคน caramel shake milkshake คาราเมลนะคะส่วนของผู้ชายนะคะคุณลงตวนสั่งเป็น caramel shake yes caramel shake ใช่ไหม
เอ่อ café café
คาเฟ่
café caramel shake
คาเฟ่คาราเมล shake นะคะทุกคนกาแฟคาราเมลปั่นนะคะทุกคนส่วนเอลิเซ่ก็จะเป็นนมคาราเมลปั่นนะคะทุกคน
ครับ
เพิ่มความหวานกันหน่อยนะจ๊ะ อะไรสามสองหนึ่งไป
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
บรรยากาศในคาเฟ่ Madoobua นะคะ ทุกคนก็จะวุ่นวายกันหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าลูกค้าจะต้องรอคิวนั่งโต๊ะนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะเยอะมากทั้งกรุ๊ปทัวร์แล้วก็ walk in เข้ามานะคะ จะมีพวกอาหรับแล้วก็จีนแล้วก็ ชาติอื่นๆต่างๆนะคะ ทุกคนเยอะมากส่วนเรานี่ก็มา มากันก็ถือว่า คุณลองตอนก็มาครั้งที่สามแล้วส่วนเอลิเซ่ก็มา สามสี่ครั้งแล้วก็ชอบบรรยากาศอยู่นะคะ เพราะว่า อาหารก็อร่อย บรรยากาศก็สวยเดี๋ยวจะพาลงไปดู บัวนะคะทุกคน วันนี้รอคิวก็ไม่นานนะคะ เพราะว่าได้คิวที่สี่สิบห้าน้องก็คงจะจำได้นะคะ เพราะว่ามากัน สามสี่ รอบแล้วนะคะ ทุกคนนี่ นี่คือบัวกระด้ง ใบบัวกระด้งนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้น กลุ่มคนจีนเยอะหน่อยนะ นี่ จุดแลนด์มาร์กก็คือรอถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ไม่จ่ายเงินนะคะ ทุกคนจะถ่ายรูป ฟรีแต่ว่าต้องเข้าแถวรอนะคะ ส่วนตรง ตรงเรือตรงนั้นต้องจ่ายเงินนะคะ เพราะว่าเป็นจุด private นะ ก็จะจ่ายค่าถ่ายก็จะมีโดรนมาถ่าย โดรนมาถ่ายพนักงานเอ่อมีพนักงานนั่นแหละพนักงานตรงนั้นนะคะ มาถ่าย ผู้ชายของฉัน นั่งรอที่จะไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะคะ หมดกาแฟไปสองแก้วแล้ว We waiting for take the photo ก็ได้ อะไร ที่รัก อืม Oh my god <laughs> ดูได้ ตัดเล่นอะ รออีกแล้วค่ะทุกคนเราต้องรอคิวอีกแล้ว เมื่อกี้ก็รอคิวตอนเข้ามา ตอนนี้ก็รอคิวที่ถ่ายรูปนะคะ เราไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ทุกคนเรารอคิวที่จะถ่ายบนสะพานนะคะ อะต้อง แต่เราจะไปถ่ายรูปดอกบัว ไม่ใช่ดอกบัวสิใบบัว นะคะ ตากล้องของเราพร้อมไหม You are ready? You take photo for me after? อะ Are you ready? พร้อมไหม
Yeah,
Yeah. อะ You go take the photo, beautiful photo after.
yeah.
โอเคครับอะไรสามสองหนึ่งอะไร up รอคิวค่ะทุกคนใกล้ถึงเวลาที่จะถึงคิวของเอลิเซ่และคุณน้องตวนแล้วนะ เราจะได้ถ่ายที่สะพานนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องจ่ายเงินนะ จะถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไปเลยนะคะ เพราะวันนี้เราทานอาหารเยอะมากนะคะ อ่า ตรงโน้นก็จะเป็นลูกค้าของรีสอร์ทนะคะ สามารถไปถ่ายที่เรือได้ นะ เพราะว่าเขาจองเป็นรีสอร์ทและสปามา เขาก็จะสามารถเดินเข้าไปทาง private ได้นะ และส่วนตรงนู้นตรงหัวเรือตรงนู้น เขาจะต้องจ่ายค่าถ่ายรูป ถ่ายด้วยโดรนแล้วก็ถ่ายด้วย professional นะคะ อ่า ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันห้า แล้วแต่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอลิเซ่จะพาไปส่องนะคะว่า ราคาค่าถ่ายรูปกับโดรนนั้นเราที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน เราไม่นิยมถ่ายจ่ายเงินนะคะ ทุกคนเราจ่ายกันเองนะคะ เดี๋ยวให้คุณน้องตวนถ่ายให้เยอะๆเลย
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna,
อะไร
we're gonna be two hearts running wild.
Go. Go. I can do photo โอ้โหซุปเปอร์สตาร์ของฉันเนี่ยนะ งอแงมาก ไป Toilet outside ครับผม คุณไปไหน ไปไหนที่รัก ไปปิ๊ปิ๊ไปปิ๊ปิ๊ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ค่ะ ไป
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.